วันนี้เราจะพา มาทำน้ำหมักไข่หอยเชอรี่ ส่วนผสม ไข่หอยเชอรี่3 โล แล้วก็
พอร
พร2แล้วก็กากน้ำตาล
นี่
เราต้องใช้มือ
มันจังถนัด
แล้วก็ขยำให้ละเอียด
สิละลายง่าย
เดี๋ยว
เอาแก้วมาซิมคนละแก้ว
แก้วมาเออ
จับไปนะ
จับแล้วจ้า
ขยำขยำ
แบ่ง
จ้าโอ้
เอาตัวนี้ขยำเนี้ยเบิดก่อน
มันไม่ย่อยลงนะ
นี่ไหนเลยไหน
นี่เด้อ
ห่วยบ่แม่นบ่แม่น
พัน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 พออีกนิดนึง
นี่ขีด
เออเออนั่นล่ะกิน
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
น้ำตาล1 กิโลผสม ไข่หอยเชอรี่3 กิโล ผสมรวมกัน
คนให้เข้ากัน
แล้วก็ใช้ไม้คนให้เข้ากัน ยอดเยี่ยม
แทนฮอร์โมนไข่
แทนฮอร์โมนไข่แม่นเลย
เข้ากันเออ
มันสีเหี่ยมันสีเหี่ย
มันเบิดแล้ว แล้วก็ผสมพร2 1 ซอง ใส่พร2ตามอัตราส่วน
มันมาตักมันวุ้น หมักตาลเลย
ยัวแล้วดี
ค่อยๆเท เออค่อยๆเท
เราจะหมักไว้15 วันถึง20 วันนำมาใช้ได้
อัตราส่วนผสม
อัตราส่วน1 แก้วต่อน้ำ20 ลิตร ขีดพ่นทางใบ
น้ำหมักไข่หอยเชอรี่พร้อมใช้แล้วครับ พวกเรา ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลลุมพุก
น้ำหมักไข่หอยเชอรี่เป็นปุ๋ยชีวภาพที่ทำจากไข่หอยเชอรี่ผสมกับกากน้ำตาลและหัวเชื้อจุลินทรีย์ มีประโยชน์ในการบำรุงพืชและดินวิธีการทำน้ำหมักไข่หอยเชอรี่ 1. เตรียมไข่หอยเชอรี่นำไข่หอยเชอรี่มาบดหรือบีบให้ละเอียดเพื่อให้ส่วนผสมสลายตัวได้ง่าย 2. ผสมกับกากน้ำตาลผสมไข่หอยเชอรี่ที่บดแล้วกับกากน้ำตาลในอัตราส่วน1:1 ปริมาตร 3. เพิ่มหัวเชื้อจุลินทรีย์ หากใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ธรรมชาติให้ผสมในอัตราส่วน1:3 หัวเชื้อส่วนผสมอื่น 4. หมักในถังใส่ส่วนผสมลงในถังหมักที่สะอาดและมีฝาปิด 5. หมักทิ้งไว้ปิดฝาถังให้สนิทและหมักทิ้งไว้ในที่ร่มประมาณ 1 เดือน 6. ตรวจสอบและคนเปิดฝาถังทุกวันเพื่อระบายแก๊สและคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันการแบ่งชั้น 7. รอจนเสร็จหมักจนกว่าจะไม่มีแก๊สลอยขึ้นมาบนผิวน้ำหมัก 8. เก็บรักษาเก็บน้ำหมักในภาชนะที่สะอาดและแห้ง วิธีการใช้ บำรุงพืช เจือจางน้ำหมักไข่หอยเชอรี่ด้วยน้ำในอัตราส่วน1:20 หรือ 1:50 น.ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของน้ำหมัก ฉีดพ่นหรือรด ฉีดพ่นทางใบหรือรดลงดินตามความเหมาะสมกับชนิดของพืช บำรุงดิน ใช้สาดในนาข้าวหรือพ่นตอซังข้าวแล้วไถกลบข้อควรระวัง หากมีกลิ่นเหม็นขณะหมักให้ใส่กากน้ำตาลเพิ่ม หากมีปัญหาเรื่องการหมักหรือการใช้ ควรปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์ ประโยชน์ของน้ำหมักไข่หอยเชอรี่ ช่วยบำรุงพืชให้เจริญเติบโตดี ช่วยปรับปรุงสภาพดินให้ดีขึ้น เป็นปุ๋ยธรรมชาติที่ช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมี มีประโยชน์ในการควบคุมศัตรูพืชและโรคพืชบางชนิด